คู่แม่ลูกคู่แม่ลูก
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องชาววัวที่เคารพรักทุกท่านครับเช้าวันอังคารที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้คอกแรกเลยพบกับพี่ขวัญนะครับพี่ขวัญพิษณุโลกพี่ขวัญวัวแก่วัวแก่มาแล้ว วันนี้พาวัวคู่แม่ลูกมาหนึ่งคู่ เป็นลูกตัวเมียเนาะพี่ขวัญเนาะ
ลูกตัวเมียตัวโลเมียครับ
ลูกตัวที่เท่าไหร่พี่ขวัญ
ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองแล้วครับตัวอย่างใหญ่เลย
ลูกตัวที่สอง
ไล่ให้ดูอีกทีพี่
อีตัวเดียวนี้แยกลูกขายตะวันขายมาเลยแล้ว
เอ้านุ่นแยกลูกไปแล้ว
แยกลูกแล้วครับลูกมันใหญ่แล้ว
ครับ ลูกโตแล้ว
ท้องแล้วท้องแล้วครับประกันท้องครับหมื่นเก้าห้าร้อย
ตัวนี้ท้องด้วยนะ เอ้ามาแล้วหมื่นเก้าพันห้าลูกตัวที่เท่าไหร่พี่ขวัญ
หมื่นเก้าพันห้าครับ เนี่ย
ลูกตัวที่เท่าไหร่พี่ขวัญ
นี่ลูกตัวที่สองครับตัวที่สามขาท้อง
สอง สองไปแล้วสามอยู่ในท้องนี่นะครับนี่ท้องนะครับหมื่นเก้าพันห้า
ครับสองไปแล้วครับ แยกลูกโตแล้ว
แล้วก็แม่นี้แล้วพี่นมใหญ่ๆเลยเนี่ย
แม่นั้นร้องไว้สามหมื่นห้าร้อยครับ
สามหมื่นกับห้าร้อยบาทคือราคาร้องเป็นราคาคู่แม่ลูกนะครับคู่แรกเลยของวันนี้
ครับ ครับ แล้ว ครับ ครับ จูงได้สบายทุกคู่
จูงได้สามหมื่นห้าร้อยบาทลูกตามแม่ต้อยๆสวยเหลือเกิน สวยนะครับสวยนะครับแม่นี้สวยใช้ได้ขอบใบหูดำแข้งขาข้อขาดำนะครับ
บดบาบด
เครื่องดำเป็นโบ๊ทนะพี่น้องนะ
จูงได้เลยครับ
จูงได้มีใบหูขาดนิดๆข้างขวา ถ้าอยากจะได้สนใจวัวคู่แม่ลูกไปเลี้ยงครับโทรมาหาพี่ขวัญก่อนเลยครับผมมาจับมาจองกันได้ เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสี่ แปดหนึ่งสี่สองสี่แปดสองครับ
โอเคเบอร์ตามนี้เลยนะครับผม ถ้ามาอยู่มาไม่เจอข้อไหนก็โทรหาพี่ขวัญได้เลยครับถ้ามาไม่เจอพี่ขวัญนะครับ คู่แม่ลูกครับ
ราคาร้องอยู่ราคาร้องอยู่
สวยๆราคาร้องต่อรองได้ครับผม
โดนมันโดนมันข่าวไปได้ไหมครับ
ครับนานๆจะมาสักครั้งนะครับนี่ทีมงานของลุงทันครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มีทั้งชาโลเล่ทั้งบาร์มันเนาะ
ครับ
ครับผมมาบาร์มันรุ่นนี้
เอ่อตัวละหมื่นสี่ครับ
อายุวัวกี่เดือนครับพี่
สิบเดือนใกล้ขวบแล้วครับชุดนี้มันเป็นแก่ๆครับเนี่ย
อ่าแก่ๆ
ครับเล่ด้วยครับตัวละหมื่นสี่
เป็น บาร์มันกับชาโลเล่
ครับ
วนให้ดูเลยครับ ชุดนี้เป็นบาร์มันกี่ตัวพี่
บามันบามันสองสี่หกตัวครับ
ครับผมแล้วก็ชาโลเล่สอง
ตัวเล่สองตัวครับ
เป็นราคาเดียวกันนะ
ราคาเดียวครับหมื่นสี่ครับ
นี่ครับ
ถ้าแยกอย่างนี้ก็หมื่นสี่พันห้า
ครับถ้าแยกเอาตัวโตไปหมื่นสี่พันห้า
ครับ
ก็มันก็ตัวเท่าๆกันแหละแต่แต่ถ้ายกก็หมื่นสี่พันถูกมาหน่อย
ครับ ครับครับ
ถ้าแยกก็เพิ่มราคามาอีกตัวละห้าร้อยครับผม
ครับ
ประมาณนี้ครับหมื่นสี่พัน
ครับครับ
ยก
ยกแปดตัว
แปดเนาะ
ครับแปดครับ
หมื่นสี่พันคูณแปดนะพี่น้องนะ
ครับ
นี่พิจารณากันเอา
ต่อกันได้อีก
ต่อได้อีก
ราคายก
อยากได้วัวไปเลี้ยงครับผมมาเลยมาหาลุงทันนี่เลยซื้อแล้วออกได้เลยนะครับ ไป ไปดูอีกครับ
มีเลขข้างในสามตัว
ครับผมดู ดูเลขแก่ๆอีกสามตัวนะมีชาโลเล่ด้วยนะ ดูเอาครับอันนี้หมื่นสี่ครับ ดูตรงนี้ก็ได้พี่ นี่สามตัวนี้เขายาวๆเดๆนี่
สามตัวนี้ลองยกไว้ตัวละหมื่นหกพันห้าครับ
ครับ อายุวัวกี่เดือนครับพี่
สามตัว อันนี้ขวบกว่าแล้วครับ
ครับเป็นขวบกว่าแล้วนะครับ
ขวบกว่าแล้วครับ
นี่ลำตัวยาว
ไข่เริ่มยานแล้วครับ
ครับผม หมื่นหกพันห้าคูณสาม
คูณสาม
นี่มาต่อรองราคากันครับมาหาลุงทันกัน
ครับครับ
วนไปดูหน่อยพี่ดูหน่อย ขอชมอีกหน่อย
โต่งครับนี่ครับตัวใหญ่ครับ
โอ้แข้งขาใหญ่ดีใช้ได้ครับผมตัวเดียวก็ขาย
ตัวเดียวก็ขายครับ
ถ้าตัวเดียวเท่าไหร่พี่
ตัวเดียว มันตัวนี้เมื่อกี้ จะเอาหมื่นแปดนะครับ
อืม
สองตัวนั้นลดมาได้หน่อยครับ
อืม
จากหมื่น สองตัวตัวละหมื่นเจ็ดครับตัวนี้หมื่นแปดครับ
ครับผมถ้าถ้าแยกเนาะ
ครับครับ
ถ้าแยกตัวนี้ตัวเดียวหมื่นแปดพันตัวที่อยู่ข้างหน้าเรานี่นะ
ครับหมื่นแปด ครับครับ
เพราะอะไรพี่ถึงหมื่นแปดเนี่ย
เพราะมันลักษณะมันสวย
มันสวยดี
ใหญ่เขาข้างใน
นี่ มันสวยมันล่ำกว่าเขาอันนี้บางสักหน่อย
ครับมันล่ำของเขา ครับตัวนี้มันบางโต้งได้ขุนพวกนี้ครับ
อ่าตัวนี้ถ้า ครับ
ขุนข้างได้
อ่า ถ้ายกถ้าแยกหมื่นเจ็ดถ้าแยกหมื่นแปดถ้าแยกหมื่นเจ็ดแบบนั้นนะครับประมาณนี้นะครับ
ครับ ครับครับครับ ต่อรองกันได้ทุกตัวครับ
ต่อรองได้ตามความสวย
แต่จะชอบตัวไหน
ครับผมไปไปดูอีก
ตัวหนึ่งประมาณโอ้
บามันร้อยโต ไป ชุดนี้กี่ตัวครับ
สิบ ตัวแปดตัวสองสี่หกแปดตัวครับ
ครับ อายุวัวกี่เดือนครับ
แปด อันนี้ก็ขวบกว่ากันแล้วครับเนี่ย
ครับ
ขวบกว่าครับ
อืม
ลงยกตัวละหมื่นเจ็ดครับ
อืม
ต่อรองได้อีกถ้ายกต่อรองได้เยอะเลยครับ
ได้เยอะด้วยนะครับ
ครับแปดตัว
บริการ
บริการก็ เหมือนเดิมถ้ายกก็ส่งเหมือนเดิมครับ
ส่งส่งได้นะครับถ้าถ้าซื้อยกนะ
ครับ ถ้าซื้อยกก็ส่งได้ครับ
ส่งได้อยู่ใกล้ๆส่งได้ค่ารถค่าลาถ้าอยู่ไกลก็ค่ารถค่าลาคุยกัน
ไปก็ต้องคุยกันหน่อย
อ่า
ครับแปดตัวถ้ายกนี่ก็ต่อได้ครับ
<laughs> ครับผม
แต่ถ้าคัดมันมีแต่ตัวละหมื่นเจ็ดพันห้าอะไรมีครับ
บวกไปห้าร้อยเนาะต่อตัวนะ
ครับครับบวกมาเยอะครับเวลานี้ครับ
ถ้าคัดบวกไปตัวละห้าร้อยครับ ของลุงทันนะครับทีมงานลุงทันมาจาก
ครับครับ
กงไกรลาชสุโขทัย นี่มาเลือกมาชมกันได้ครับวัวปีกว่า
นัดก่อนไม่ได้มาหาวัวไม่ทันครับ
อ่า นัดนี้มาแล้ว
เพราะว่า ได้น้อยจริงๆ
โตโตใหญ่ๆเลยครับ เมื่อก่อนเท่าไหร่พี่
เมื่อก่อนสองหมื่นกว่าทั้งนั้นแหละครับสองหมื่นสามครับ
อืม
สองหมื่นสี่ครับ
ครับ วันนี้ลดลงมาแล้วเนาะน่าซื้อเลี้ยงครับ ใครมีแปลงหญ้า มีที่เลี้ยงมีคอกมาเอาไปเลี้ยงครับ
แปดตัว
ครับผม
จะมีเล็กบ้างโตบ้างแต่อายุใกล้เคียงกันวัวครับ
อ่าอยู่ใกล้เคียงกันเป็นชุดเดียวกันรุ่นเดียวกันครับผมสนใจก็มาหาที่คอกลุงทันนะครับ มาในตลาดถามคอกลุงทันเลย
เบอร์โทรมี
เบอร์โทรเอาด้วยไหมเบอร์โทร
เบอร์อะไรลูก ของลุงเบอร์อะไร
เอาโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้
นี่ ศูนย์แปดสาม หนึ่งหกหก สองห้าแปดศูนย์
โอเค เอาโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลบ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 อันนี้อ่ะลบนะลบนะลบไปนะ
สองแปดห้าศูนย์ ไม่เอาครับ
เออเอาใหม่
ศูนย์แปดสาม
เออ
หนึ่งหกหก สองแปดห้าศูนย์ครับเบอร์ลุงทันครับ
อ้าวอันนี้นะครับ อันที่ลบเมื่อกี้ไม่ต้องเอานะครับเอาอันใหม่นี้ครับ
ครับโทรมาถามกันก่อนได้ครับ
ครับขอบคุณครับ มาข้อของพี่เอื้องวัวหล่อครับผม ที่พ่นสีนี่ไปแล้วนะครับปิดการขายไปแล้วมากี่ตัวนะพี่
มายี่สิบเอ็ดตัวค่ะ
เราขายไปแล้วกี่ตัว
ขายไปห้าค่ะ เหลือสิบหก
เหลือสิบหกนะครับ
ค่ะ
มาขอชมที่ขายแล้วหน่อยเอ๊ะแบบนี้
แบบนี้ตัวละหมื่นหกห้าร้อยค่ะ
ไปแล้วนะหมื่นหกพันห้า
ค่ะ ยกไปห้าตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้านี่เนาะ
ค่ะ ราคาเบาๆ
นี่นะครับหมื่นหกพันห้าครับราคาขายแล้วครับ
ผลบันตาก
อำเภอบ้านตากจังหวัดตากครับไปอำเภอบ้านตากมีบริการอะไรบ้างพี่
ก็เจาะดังสะพายให้ค่ะ แล้วก็ฉีดยาพยาธิให้ค่ะ
ครับผม
แล้วแต่ลูกค้าค่ะ
ครับผม เจาะสะพายฟรีแน่นอนยาถ่ายพยาธิได้รับฟรีแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ออกค่าออกให้ตัวละร้อยแล้วให้ลูกเลี้ยงช่วยเหลือตัวเองคือออกค่ารถเองค่ะ
ครับแล้ว ค่ารถต่างหาก
ค่ะ ค่ะใช่ช่วยกัน
รถใครครับ
รถลุงตู่ค่ะ
อ๋อลุงตู่ไปประมาณเท่าไหร่พี่บ้านตากอะครับ
ประมาณห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยบาทนะ เอานะ
ช่วยกันไป
ครับผมนี่หมื่นหกพันห้าร้อยบาทคือขายแล้วนะครับ
ค่ะ
ดูครับเดี๋ยวเขาจะแทงสะพายแล้วก็ถ่ายพยาธิให้ทีเดียวเลยมา
ค่ะ
วันนี้ซื้อแล้วออกได้เลยเตรียมตัวเดินทางครับผมลำล่ำ ลำล่ำนะครับเอาชุดนี้
นี้ก็ลองยกไว้
สิบหกตัว ยกเลย
ตัวละหมื่นเจ็ดพันแปดค่ะโก
ครับผม
ถ้าแยกก็ตัวละหมื่นแปดห้าร้อยค่ะ
ครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยราคาร้องครับคูณสิบหกเข้าไปอายุวัวประมาณเท่าไหร่พี่เอื้อง
หนึ่งปีแล้วค่ะ
หนึ่งปีเดี๋ยวเดี๋ยวลืมถามชุดนี้ชุดนี้เท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ชุดนี้ก็ประมาณเก้าเดือนนะคะ
อ๋อเล็กกว่าเนาะ
ค่ะ
ชุดนี้เล็กกว่านะ
ค่ะ
นี่ครับแต่มันล่ำล่ำมันเชื่อดี อันนี้หนึ่งปีนะครับอันนี้หนึ่งปีนะครับหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยคูณสิบหกไป มาต่อรองกันได้ มาไล่มาเลย นี่ครับ หมื่นเจ็ดพันแปดนะราคาร้องอยู่ต่อรองได้นะ ของพี่เอื้องมาไล่ดูกันทีละตัวละตัวก็ได้ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับมีให้เลือกหลายตัวเลยของพี่เอื้องวัวหล่อ อ่า อ่านี่นะครับไล่ให้ดูเลย
ย่นย่นเดียวโกช่วง
ครับมาเลื่อนมาชมตรงนี้เลื่อนขึ้นไปหน่อย
อายุดี
ขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อย
ค่ะ
ครับห้าตัว
อายุดีย่นย่น
อายุดีครับผมมาถ้าสนใจอยากจะได้วัว
ราคายังต่อ ค่ะ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดเก้าเจ็ดศูนย์สองศูนย์เก้าสามเจ็ดค่ะ
ครับผมติดต่ออยากจะดูรูปส่งคลิปได้ที่ Facebook
เอื้องวัวหล่อค่ะ
พิมพ์มาเลยนะครับคำว่าเอื้อง
ค่ะเพิ่มไอดีไลน์ก็ได้ค่ะ
อ้าวไลน์ก็เบอร์นี้ใช่ไหม
พร้อมเบอร์ค่ะใช่ค่ะ
ไลน์ก็เบอร์ที่บอกไปนะครับหรือว่า
ค่ะ
Facebook ก็เอื้องวัวหล่อครับผมของดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน คอกนี้ของในป้องน้องชายในโป้ครับ
ครับ
ห้าตัว
ห้าตัวร้องไว้ตัวละหมื่นหนึ่งครับ
ห้าตัวห้าหมื่น
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่อายุวัวประมาณกี่เดือนครับ
ห้าเดือนกว่าๆครับ
อืมห้าเดือนกว่านะครับเล็กๆแบบนี้ ตัวละหนึ่งหมื่นถ้วนครับ ร้องอยู่ต่อรองได้ตัวละหนึ่งหมื่นถ้วน พิจารณาดูครับตัวละหนึ่งหมื่นครับโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ฉีดยาฟรีพยาธิฟรีแทงดังฟรีครับ
ครับผม พยาธิแทงสะพายให้ฟรีนะครับวัคซีนพร้อมครับวัคซีน นี่ตัวละหนึ่งหมื่นบาทครับ เล็กๆสบายกระเป๋าครับผม มาละชุดนี้
ตัวละหมื่นสามครับสามตัว
สามตัวเป็นบาร์มันสองชาโลเล่หนึ่ง
ครับ
นี่ครับ
ชาโลเล่จะย่อมกว่าเขาหน่อยนึงแต่คู่นี้มันก็ตัวเฉลี่ยครับ
คู่นี้โตกันโตนะครับโตถั่วเฉลี่ยกันไป
ครับ อายุดีครับ
หมื่นสามพันครับแก่ๆครับไปฉีดยาบำรุงถ่ายพยาธิ เสริมร่างกายนิดหน่อยนะครับวัวน้ำเลี้ยงมาน้อยผอมนะ หมื่นสามพันนะครับแบบนี้
ครับ
มาแล้วก็สองตัวนี้
อันนี้ลูกพี่ซื้อไปครับ
ไปแล้ว ลูกพี่แล้วนะ
ลูกพี่ลุงยมครับ
อ้าวลุงยมเท่าไหร่แบบนี้
ครับ ลุงซื้อไปตัวละเก้าพันครับ
แบบนี้ขายแล้วนะครับ
แปด ตัวละหมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้าพัน
ครับ
สามหมื่นแปดพัน
ครับ
แบบนี้หมื่นเก้าหมื่นเก้าอายุวัวประมาณเท่าไหร่ไล่ดูหน่อยนี้ไหม
ครับ ปีก็กว่าครับ
แบบนี้นะครับขายแล้วนะครับหมื่นเก้าพันครับ วัวอายุปีกว่า
มันมีห่างห่างมันน้อยตัวนึงครับผม
อ๋อหางมันสั้น
ครับ ปลายหางขาด
ตัวโตถึงว่าตัวโตจริงปลายหางมันขาดนะครับ นี่ นี่ดูหางแกว่งแกว่งเนี่ยดู นี่ครับมีตำหนิตรงนี้นะครับแต่เขาก็ซื้อกันนะซื้อขายกันได้แล้วแต่ นี่หมื่นเก้าพันครับผม
ครับ
ถ้าใครอยากจะได้งัวแปดตัวนี้สองชุดนี้โทรมาเบอร์โทร
ศูนย์แปดสามสองแปดหนึ่งสองหนึ่งแปดแปดครับ
ครับผม มาแล้วครับวัวตัวเมียของลุงอำนวยครับสายพื้นเมืองสายบามันไทยใหญ่นะ มาแล้วไม่ได้มาโอ้โหหลายนัดเลย
ครับ
โอ้ห่างหายกันไปนานครับคู่แม่ลูกแบบนี้มาแล้วครับมามีแบบไหนบ้าง
เป็นชุดพื้นเมืองครับพื้นเมืองวัวไทย
ครับ
ไทยใหญ่ไทยใหญ่ จะเป็นแม่ลูกสี่แม่ครับ
กี่แม่ครับ สี่แม่แบบแบบนี้ใช่ไหม
แบบนี้ครับ นู่นนู่นแม่นู้นลูกนู้นครับ
แม่โน้นอ่าสี่แม่นี่ร้องเท่าไหร่ครับ
แม่ละหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ
หมื่นเจ็ดพันห้าลูกตัวเมีย
ครับ ตัวเมีย
ใช่ไหม
บ้างตัวผู้ก็มีครับนี่นี่ลูกตัวผู้สวยเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นลูกตัวเมียเอาตัวนี้ลูกตัวผู้ครับลูกตัวแดงนี่นะครับ
นี่นี่ ครับผมสวย
พิจารณากันนะหมื่นเจ็ดพันห้าต่อแม่นะครับสี่แม่นะครับใช่ไหม
ครับ ครับสี่แม่นี่ นี่คู่หนึ่งนี่
หมื่นเจ็ดพันห้าครับอันนี้ก็ตัวเมียครับลูกตัวเมีย
ตัวเมีย แม่ตัวนี้
ครับผม
อันนี้ก็ลูกตัวเมีย
นี่แม่ลายลูกก็ลายนี่ครับ
ครับ
ลายเหมือนกันเลยแต่เป็นตัวเมียนะครับแม่ตัวนี้ลูกตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ ตัวเมียสามแม่ตัวผู้หนึ่งแม่ครับ
ครับ นี่
ครับสี่แม่
<laughs> ใครอยากได้คู่เหมือนไปครับ
เข่าขึ้นแล้วนะ
เหมือนแม่
ไปเพาะได้
ครับผม
ครับแล้วก็จะเป็น
สนใจโทรหาลุงอำนวยเลยหมื่นเจ็ดพันห้าครับคูณสี่เข้าไป
คูณสี่สี่แม่
สดๆครับแม่สดๆน้ำเลี้ยงดีครับแม่อ้วนสวย
ครับ
ใช้ได้แล้วก็
จะเป็นแม่ใหญ่ขึ้นมาครับเป็น
มา
ลูกกระทบบามันครับ
ครับแม่ใหญ่ครับแม่ละเท่าไหร่
อันนี้ อันนี้สองหมื่นหนึ่งพันครับ
ครับแม่นี้สองหมื่นพันนะลูกตัวผู้แดงเอ้ยลูกตัวเมียแดงนี่ใช่ไหม
ครับผม
นี่สองหมื่นพันครับผม
ครับแล้วก็จะเป็น
แล้วแม่ไหนอีกครับ
แม่นี้ลูกตัวผู้
ครับ
ลูกตัวผู้อยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นี้ลูกตัวผู้แดงนี่เหรอเอ้ยตัวผู้นี่โอ้โหลูกสวยจังนี่นะครับเท่าไหร่ครับ
นี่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  อันนี้สองหมื่นสี่ห้าร้อยครับ
อืมแม่แม่ลูกสวยลูกสวย
ลูกสวย
สองหมื่นสี่พันห้าครับ
ครับ
แม่นี้สองหมื่น
หนึ่งพันครับ
หนึ่งพัน
ครับผม
ครับผมแล้วแม่ใหญ่นี่อีก
แล้วก็ สองหมื่นเก้าห้าร้อยครับลูกสวยลูกตัวเมีย
แม่ใหญ่มากลูกตัวเมียสวย
ครับผม
สองหมื่นเก้าพันห้า
ครับผม
ครับไล่เลยไล่เลย
อ่าแล้วก็จะเป็นแม่นี้
นี่แม่นี้
ลูกโต
ลูกตัวไหนครับ
ลูกตัวนี้ครับ
อ๋ออันนี้ลูกนะอันนี้แม่
ลูกเป็นนางสาวแล้ว ครับผม
แม่โตแล้วลูกสาวแล้ว
ลูกสาว
ลูกเป็นสาวก็แยกได้
แยกได้ครับแยกได้
อ้าวราคาเท่าไหร่
ราคาสามหมื่นหนึ่งพันครับลองเป็นคู่
สองตัว
สามหมื่นหนึ่งพัน
ครับผม
ถ้าแยกก็อีกราคาหนึ่ง
อ่าแยกก็ว่ากันไปครับแต่ลูกอะแยกได้แล้วแยก
ครับผม แยกได้เลย
นี่แม่ลูกสาวโตครับลูกเป็นสาวใหญ่แล้วครับสวยแล้ว
โตครับ เป็นบาร์มันกระทบเนื้อหนังดีครับ
สามหมื่น
สามหมื่นหนึ่งพันครับ
สามหมื่นหนึ่งพันนะครับสามหมื่นหนึ่งพันแม่ใหญ่นี้ลูกตัวนี้ครับ
นี่ ลูกสวยครับ
ครับลูกสวยดีใช้ได้มาใครสนใจอยากได้แปดแม่นะครับรวมทั้งหมดแปดแม่
ครับแปดแม่
แยกเป็นอย่างละสี่ครับอันนี้สี่แม่พื้นเมืองสี่แม่บามันสี่แม่
พื้นเมืองสี่ ลูกกระทบบามันสี่
ครับผมแม่ละหมื่นเจ็ดพันห้านะครับ
ครับ
ของพื้นเมืองนะครับแล้วก็แม่บามันก็สองหมื่นสองหมื่นกว่าสามหมื่นพันว่ากันไปนะครับ
สองหมื่นกว่า ครับผมก็ต่อรองได้ครับ
สนใจมาต่อรองกัน
คุยกันได้เรามาคุยกันก่อนครับ
มาสนใจก็แคปรูปมาเลยนี่ครับสวยๆครับสวยๆมาแล้วครับลุงอำนวยมาแล้วก็
มาดูที่
ชุดหลัง
ชุดหลังครับจะเป็นส่วนมากจะเป็นตัวเปล่าครับ
อันนี้เป็นตัวเปล่านะครับ
หัวท้องก็มี
อืม
หัวท้องมีหนึ่งตัว
อันนี้
อันนี้งัวท้องครับ
นี่ท้องครับเจอแล้วมาถึงก็เจองัวท้องเลย
<laughs> อันนี้หมื่น
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
หมื่นสี่ห้าร้อยครับ
อืมท้องแรกเนาะ
ท้องแรกครับท้องสาว
น่าจะเป็นสาวท้องแรกครับหมื่นสี่พันห้าราคาร้องอยู่
ครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองได้ แล้วก็จะเป็นวัวสาวชุดสี่ตัว
ครับ
หนึ่งสองสาม ไหนตัว
เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน
อ๋อมีสามตัวครับ มีสามตัว
หัวสาวมีสามตัว
สามตัวครับตัวละ
เท่าไหร่
หมื่นหนึ่งพัน
หมื่นพันนะครับสูงความสูงเท่าไหร่
ความสูงอะ เมตรสิบเมตรยี่สิบได้ครับ
ครับผมอันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นเสาเสาใหญ่ครับ
เท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้หมื่น หมื่นแปดห้าร้อยครับ
ท้องว่างนะ ท้องไหมหรือไม่ท้อง
เป็นวัวฝูงครับไม่ไม่ไม่
ไม่มั่นใจนะครับไม่
น่าจะท้องครับพี่
น่าจะท้องครับเป็นวัวฝูงมีพ่อวัวคุมอยู่นะ
ครับเป็นวัวฝูง
หมื่นแปดพันห้าราคาร้องอยู่สะดือดีเชื้อดีใช้ได้
ครับผม
แล้วตัวขาวนี้
ตัวขาวนี่งัวโค้งๆครับ
งัวโครงไปสำหรับเข้าขุน
ครับผม
ครับเท่าไหร่ครับ
เบาๆหมื่นหนึ่งพันครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับผม
ครับผม
มาแล้วเล็กๆแบบนี้นี่
เล็กๆก็มี
นี่
หนึ่ง
ไล่มาเลยไล่มาเลย
ตัวผู้หนึ่งตัวหนึ่งสองสาม
ครับผม
สี่
สี่ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ
สี่แล้วก็ห้านี่ ห้าตัวเขียวนี่
ห้าตัวขาวนี้
อ่า
เท่าไหร่ครับ
ตัวละหกพันห้าครับ
ไม่ถึงหมื่นนะครับหกพันห้าร้อยบาทไม่ถึงหมื่น
ครับผม อ่านี่ติดเชื้อกันมีนะครับ
มีเชื้อมีสะดือดีครับ
นี่หนึ่ง สอง
ครับ
สาม สี่
นี่นะหกพันห้านะนี่หกพันห้านะ
ห้า ครับหกพันห้า
นี่หกพันห้านะตัว
นี่ ถ้าแยกก็ว่ากันไปอีกราคาหนึ่ง
ตัวเมียกี่ตัวนี่หกพันห้า
ตัวเมียสี่ตัวตัวผู้หนึ่งตัว
ตัวเมียสี่ตัวผู้หนึ่งครับตัวผู้เป็นตัวนี้นะครับแล้วก็วัวนางสาวหมื่นพันมีสามตัวเรียงกันอยู่นั่นแหละ
ครับผม
ประมาณนี้นะครับใครอยากได้ดูเหมาะๆโทรหาในปิ๊มได้เลย
ครับผมมีไลน์ครับเบอร์ไลน์เลย
ส่งไลน์ส่งเฟซได้เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าแปดสี่แปดศูนย์สามหกสี่แปดครับ
เบอร์นี้มีไลน์
มีไลน์ครับเป็นเบอร์ไลน์ add มาเลยครับ
มีไลน์นะครับ มีไลน์นะครับ
อยากดูรูปตัวไหนถามได้เลยครับ
สอบถามได้เลย
จะเป็นงัวท้องหรือว่าแม่ลูกหรือว่างัวเล็กไม่ถึงหมื่น
แล้ว โอเคได้หมดครับมาต่อรองราคากันบริการรับส่งก็ว่ากันอีกทีนึง
ได้หมดเลยครับ ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ปิดท้ายด้วยวัวตัวเมียของพี่โหน่งครับนี่ตัวเมียนะครับอายุประมาณกี่เดือนพี่โหน่ง
ตัวนี้ก็ประมาณขวบละมั้งโกนี่
อืมครับ
ไก่เขียงและได้น้องแล้วละงัวเนี่ย
มีน้องแล้ว
เออ
ครับผมอันนี้เป็นบาร์มันเนาะพี่เนาะ
ครับ
ลองเท่าไหร่พี่
ลองหมื่นหกพันห้าครับโก
สูงประมาณ
ส่งประมาณร้อยยี่สิบ
อืม
ได้เนาะยี่สิบได้ครับตัวเนี้ย
เมตรยี่สิบครับร้องหมื่นพันห้าร้อยครับ อายุประมาณหนึ่งปี
ครับ
แล้วอีกกี่เดือนถึงจะผสมได้พี่
ก็ประมาณอีก มันตัวสิบแปดเดือนก็ประมาณอีกหกเดือนอะไรแล้วมั้งโกงัวนี้
อืม ครับผม
อ่า
สนใจก็มาหาพี่โหน่งนะครับ
ครับ
นี่เป็นวัวสาว
อ่าแล้วมี
มาอีกหนึ่งตัว
งวนนี่สายเป็นเนื้อแหละตัวเนี้ย
นี่ตัวนี้สายเนื้อครับใหญ่ๆครับ
ครับ
เนื้อแน่นอนนะอ้วนๆแบบนี้
อ่า
มันอ้วนอ้วนแบบผิดปกติใช่ไหม
ครับลำทำไม่ติดอะโกเนี่ย
เนาะ
ครับ
น่าน่าจะเป็นหมัน
เป็นของงานแหละมันทำไม่ติดอะ
อืมเพราะมันอ้วนมากสวยมากโตมาก
ครับสวยอ้วนเลยละ
ครับผม ตัวนี้สายเนื้อร้องเท่าไหร่พี่
ลองไว้สามหมื่นเจ็ดพันครับ
ร้องอยู่นะครับสามหมื่นเจ็ดพันนะ
ครับ
ต้องเป็นเนื้อเท่านั้นนะครับไม่แนะนำไปเป็น
แม่พันธุ์ไม่ได้แล้วครับ
แม่พันธุ์ แม่พันธุ์ไม่ได้แล้ว
<laughs>
เพราะน่าจะผสมไม่ติดแล้ว
ครับดูหลังฮะโตจริง
นี่ อืมบันท้ายใหญ่
แต่ก่อนนะสี่หมื่นกว่าแล้วครับไม่ต้องอะไรแล้ว
ครับผมอืม นี่ครับบันท้ายใหญ่จัดครับเมื่อก่อนสี่หมื่นกว่า
อ่า อ่า
วันนี้สามหมื่นเจ็ด
นี่ลองสามหมื่นเจ็ดครับ
เป็นโบ๊ทด้วยไหมเนี่ยพี่
โบทครับ
โบ๊ทด้วยนะเนี่ยนะ
อ่า
โบ๊ทนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสายเนื้อมีหนึ่งตัวแล้วก็สายเลี้ยงหนึ่งตัวของพี่โหนง
ครับมีแค่นี้แหละครับ
ครับถ้าใครสนใจเบอร์โทรครับพี่
ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสี่เจ็ดหกแปดเก้าเก้าครับโก
โอเคครับผมมาติดต่อมาซื้อได้เลย
ครับใครสายเนื้อแล้วก็นี่งูเลี้ยงครับ
ครับผมมีสองตัวแค่นี้
ครับผม
ครับผมสนใจมาได้เลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ก็ประมาณนี้นะครับวัวลูกเลี้ยงนะครับวัวเลี้ยง ซื้อแล้วออกได้เลยวัวเนื้อแบบนี้ก็ซื้อแล้วออกได้เลยนะครับสนใจมากันทุกวันอังคารนะพี่น้องนะวันนี้ใครว่างก็ โทรครับอยากจะได้วัวก็ถ้าอยู่ไกลๆก็โทรมาก่อนนะครับว่ายังอยู่หรือไม่อยู่นะครับแล้วก็มาเลือกดูกันนะครับ ตลาดวัวเราวัวเข้าทุกวันอังคารครับออกวันพฤหัสบดีนะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
มันได้ก็หัวโค้งกันเนี่ยมันขายไม่ดีหัวโค้งเราไปจะไปเอามากู
อืม
คนเลี้ยงมันไม่ค่อยมีนี่